สวัสดีครับ อันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะของการทำ FMA Standard นะครับผม ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการใส่โลใส่ตุ้มนะฮะ อันนี้ผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยใส่อะไรบ้างนะครับ อันนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นว่าผม ใส่กันชนด้านหน้าเป็นสไตล์โล 13 มิลนะฮะ ก็คือ ผมคว้านรูตรงปลายไว้เพื่อจะทำเป็นตัวค้ำโลนะฮะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ตอนท้ายนะฮะ มันเป็นวิธีการทำโลด้าน โล 13 มิลพร้อมที่ค้ำโลด้านหน้านะครับ สำหรับใครที่ยัง เพิ่งมาดูครั้งแรกหรือเคยดูมาแล้วแต่จำไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผมก็ทำหลายคลิปอยู่ เรียบร้อยนะฮะสำหรับด้านหน้า ประกบเข้าเลย ต่อไปก็เป็นด้านไหนดี ด้านหลังเลยนะฮะ ใส่ด้านข้างนะครับ ใส่ตุ้มนะฮะ ตุ้มข้าง มอเตอร์ เนื่องจากตัวนี้ตัวมอเตอร์อยู่ด้านหน้าก็คือว่าอย่างไง ก็คือว่า ด้านหน้าก็ด้านข้างก็จะเป็นตุ้มเบานะฮะ ใส่ตุ้มเบาแทน เพราะว่าด้านหน้ามันหนักอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ตัวตบหนักก็ได้ แต่ทีนี้ เพื่อนจะใส่ตุ้มหนักเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ต้อง คำนึงนิดนึงว่าถ้าใส่หนักมากไปโถมไปหนักแต่ด้านหน้าแล้วด้านหลังเบาเนี่ย อาจจะมีกระดกรถกระดกหรือรถพลิกได้นะฮะ ต้องทำให้ balance นะครับ เห็นตุ้มผมก็เกิดมีคำถามที่ว่า เอ๊ะ ตุ้มนี้เบาไปไหม มันจะ ช่วยได้เหรอ ก็คือ ผมจะเน้นแค่ให้มันตบลงเฉยๆ ไม่ได้เน้นว่าให้แบบว่า เพิ่มแรง เพิ่มความหนักของรถนะฮะ คล้ายๆว่าให้มีแรงกดลงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะแกะตัวโค้งออกมาก่อนนะฮะ ตัวกันชนนะฮะ เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง ลืมไปว่ากันชนโค้งเรา ตัวรูที่เราใส่จะเป็นรูนี้นะฮะ เราไม่ได้ใส่ รูใต้กันชนนะฮะ เราใส่อยู่ข้างบนเลยทีเดียว จากนั้นเราใส่ตัวค้ำนะฮะ เบรกมัลติ MS สารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์จริงๆ อันนี้ กรณีที่ว่าเราต้องการให้ตัวเนี้ย ตัวด้านเหลี่ยมๆเนี่ยเรียบๆเนี่ยอยู่ด้านข้างไหนเราล็อกไว้เลยก็ได้ แล้วเราก็ใช้น็อตไข เอานะครับ จะได้ แต่ถ้าเราแบบว่าจะบิดแบบ บิดจากไอ้หัวเนี่ย หัวบิดแทงเข้าไปในเกลียวเนี่ย มันก็จะกะยากนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใส่ โลด้านบนนะฮะ ล็อกด้วยตัวล็อกนัทนะครับ โอเค ผมทำอีกตัวเลยนะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมแล้ว จากนั้นก็ใส่โลข้างบน โอเคครับ ช่วงท้ายก็ใส่ตุ้มนะฮะ ตามสเต็ป ผมใส่ด้านข้างเลย เพราะว่าด้านข้างช่องมันเยอะนะครับผม เพื่อไม่ให้ด้านหน้า ด้านตัวปลายมันตบเยอะเกินไปนะฮะ ตัวด้านหลังต้องใส่หนักหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้าใส่เบาไปมันจะ มีปัญหาตรงที่ว่า อาจจะ คล้ายๆว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร เบาไปก็ ด้านหลังกระดกสูงกระดกเยอะเกินนะฮะ มีปัญหาต่อการลงแล้วก็รถอาจจะพลิกได้นะครับ รถเราถ้าใส่ใจทุกรายละเอียดทุกรายละเอียดนะฮะ ยันน็อตเลยก็ สามารถชนะได้นะฮะ ชนะสนามนะ ผมแนะนำว่า ควรชนะสนามวิ่งให้จบครบ3รอบ ใครจะเร็วกว่าช้ากว่า ใครจะเร็วกว่า ใครจะไวเกินช่างมัน เราต้องชนะตัวเองนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะ ถ้าเรามัวแต่พยายามที่จะชนะคันอื่น แต่เราวิ่งไม่ครบ3รอบก็แพ้นะครับ เป็นข้อคิดที่ผมจำมาตลอดเลยว่า ใครจะเร็วกว่าช้ากว่า ไม่สนใจ เราเอาชนะสนาม เราทำรถให้มันอยู่สนามแล้ววิ่งครบ3รอบคือพอนะครับ เพราะว่ารถเร็วที่สุดก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไปอาจจะหลุดรางได้นะฮะ เพราะวิ่งไม่ครบ3รอบ เราเน้นว่ารถเราให้วิ่งครบ3รอบคือพอ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Standard FMA และ Body Machframe นะครับ Body สุดฮิตสุดแนว กระแสนิยม สวยงามลงตัวนะฮะ body machframe ใส่รถแต่งแบบไหนก็สวยนะฮะ ทำสีแบบไหนก็สวยนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอันนี้ที่ผมแต่งนี่คือเป็นแนวทาง guideline นะฮะ เป็นแนวทางการแต่งเฉยๆส่วนเพื่อนๆจะไปปรับแต่งเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ยังไงก็ได้แล้วแต่ เพื่อเปลี่ยนโลแบบไหนก็ได้แล้วแต่แต่ขอให้อยู่ในกฎกติกาของรุ่นนั้นๆนะครับ แข่งรุ่นนั้นๆหรือของทางร้านนั้นๆนะครับ ใครที่สนใจอยากสนับสนุนนะฮะปะท้ายคลิปทุกคลิปเลยผมมีสมัครสมาชิก ไว้นะครับผมสามารถกดคลิกเข้าไปสมัครได้เลยนะฮะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรนะครับผม แล้วแต่ สะดวกเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะแต่งรถคันไหนก็ติดตามกันได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ